เจ้ามาเว้ามันสิหลง
สวัสดีครับสุรสินพาโชคมณีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางเลขสูตรพศพาโชคนะครับ งวดที่ผ่านมาเขาเลขท้ายสามตัวนะครับ พี่น้องเอางวดหนึ่งธันวาคมนะครับเอาไปตามไปฟังน้ำกันว่า สูตรของพศสิมีจักคู่จักหางนะครับสิมีตัวใดแน่นะครับเอาไปฟังไปตามน้ำกันครับพี่น้องสวัสดีครับพศ
ครับสวัสดี
สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้มาตาม ตามแนวทางของพศ
ตามสูตรลุงสอแม่นบ่
ครับมื้อนี้ก็มีอ่าตามเลขสูตรเนาะพูดถึงเลขสูตรก็ต้องเท้าความนิดนึงเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาให้เด่นสองสามเก้าครับ
ครับ
แต่ว่า
มันไปอยู่ไสล่ะพ่อ
บาทนี้มันไปอยู่เลขท้ายสามตัว
โอ้
ถึงสามตัวเลย
เขาเป๊ะ
ตัวใดก็พ่อสอ
ตรงๆเลย
ครับ
ตัวใดก็พ่อสอ
สองสามเก้านี่เป็นเลขเด่นเนาะหายงวดที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เลขเด่นเด้อ
ไปอยู่เลขท้ายสามตัวตรงๆเลยครับ
โอ้ครับ
เนี่ยนะครับเบิ่งตัวอย่างครับ
โอ้สองสามเก้า
อืมสองสามเก้า
อืมสองสามเก้าตรงๆเลยครับ
ขันผู้ใดหยิบจับลอตเตอรี่ได้นี่โชคหมานเนาะ
โชคหมานครับหยิบจับลอตเตอรี่
ครับ
สำหรับงวดนี้ก็มีตัวเลขมาให้แล้ว ตัวเลขเอามาให้แล้วก็คืองวดนี้สำหรับเลขเด่นงวดนี้ก็มันมีอยู่สามตัวเนาะเด่น
ครับ
อันนี้เป็นเลขเด่นเด้อ
โอ้ ครับ
ศูนย์หกเจ็ดอันนี้คือ
มีศูนย์มีหกมีเจ็ด
ครับเด่นศูนย์เด่นหก
เด่นหรือเลขวินไปจั่งซั้นบ่พ่อสอ
เด่นเจ็ดครับ
เด่น
มันเป็นเลขหลักครับ
เลขหลัก
เลขหลัก ชื่อเลขหลักมันมีศูนย์มีหกมีเจ็ดครับถ้าสิวิ่งตัวเดียว อันนี้คือคือเจ้าของมักเองเนาะ
ครับ
คือวิ่งหก
ครับ
วันนี้วิ่งหก
วิ่งหกตัวเดียว
คันพี่น้องอืมคันที่วิ่งตัวเดียวเนาะหรือว่าพี่น้องบ่มักก็อยากวิ่งเจ็ดก็ได้หรืออยากวิ่งศูนย์ก็ได้ คิดว่าหนึ่งในสามตัวนี้ต้องมีให้เห็นสำหรับวันที่หนึ่งธันวานี่หนึ่งในสามตัวคิดว่ามีให้เห็น
ลงมา
ครับ
ก็คือยังงวดที่ผ่านมามันเด่นสองเด่นสามเด่นเก้ามันก็เข้าเลขเด่นก็เลขวิ่งมันก็มามาสามเนาะงวดที่ผ่านมาพูดถึงว่า แต่ว่างวดนี้เลขสูตรมันก็สิหลายตัวแน่
ครับ
แต่ว่าให้แล้วให้เลย
อ๋อ ครับ
ไม่มีเพิ่มไม่มีลดนะครับ
มีจักคู่จักหางครับพศ
มันมีอยู่งวดนี้ให้เก้าคู่ครับ
ครับ
สำหรับชุดสองตัว แต่ว่าสามตัวหางเดียว
หางเดียว
อืมให้พี่น้องไปซับเอาเองคันอยากซับว่าอยากซับก็ยิ่งก็ตรงๆเลย
ครับ
ไปตรงๆได้นะครับแล้วแต่พี่น้องมัก
ครับ
ถ้ามักตามก็ จัดไปได้เอาเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเนาะ
ครับ
อ่านให้พี่น้องฟังไปก่อน เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปแจ้งเบิ่งตัวเลขเนาะครับแจ้งเบิ่งตัวเลขเพราะว่า
ครับ
ทางทีมงานและทางช่องก็ ต้องขอเวลานิดนึงเนาะ
ครับ
เพราะว่าการทำงานมันก็ต้องมีเวลาหรือว่า
ให้ได้เวลาจักหน่อยเด้อพี่น้อง
ให้ได้เวลา ให้ได้เวลาทางช่องนำ ท่านบ่ได้เวลาก็ทำงานฟรีเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องขอความเห็นใจจากพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือ ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งบ่ว่าสิเป็นช่องใดนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับพอได้ค่าน้ำมัน ก็
ครับ
ต้องขอขอจากพี่น้อง เอฟ ซี เฮานี่แหละ ค่าน้ำมัน
ขอขอแชร์ไลค์กับแชร์เท่านั้น
ครับขอแค่ไลค์กับแชร์นะครับ
ครับ
นี่แหละคือ กำลังใจของทีมงานและทางช่องนะครับ เอาเดี๋ยว ก็เขียนตามเนาะเขียนตามเลยเด้อพี่น้องจับคู่ให้ คือเลขเด่นก็มีศูนย์มีหกมีเจ็ด อันสิวิ่งตัวเดียว ที่พศมัก เป็นการส่วนตัวคือหกวิ่งหกนะครับ หาลังเทียมจะมาหาลังเทียมก็บ่มาดอกที่ตัวเจ้าของมักนะครับ มันมาตัวบ่มักก็มีเป็นอย่างสั้น เอาจับคู่ สองตัวก็มี หกสาม หกสี่ หกแปด หกสามหกสี่หกแปดนะครับ อันนี้คือหลักหก หลักศูนย์ก็มี ศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์แปด
ครับ
ศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์แปด เพราะว่าเลขเด่นเนี่ยมันคือเลขประกบเนาะ เขามี ตัวใดเด็ดๆก็เอามาประกบกับ สามตัวนี้ได้แต่พี่น้องมีเด็ดๆเนาะ หลักเจ็ดก็มีเจ็ดสองเจ็ดห้า เจ็ดเก้า วันหนึ่งเจ็ดเก้ามันดังแห้งมันบ่มามันอาจสิมางวดนี้ก็ได้
ครับ
แต่ว่าพศก็เน้นให้สามคู่สามหาง ครับ ทั้งหมดมีเก้าหาง เน้นให้สามคู่สามหาง ส่วนสามตัวนะครับสามตัว สองหกสี่ สองหกสี่ตัวเดียวโคโล ให้ตัดเอาในหัน
สามตัวสองหกสี่
ตัดเอาในหันถ้าพี่น้องที่ตัดเอา จะมีสิทธิ์เป็นไปได้เนาะก็จะมีสองหกสองสี่หกสี่เท่านั้น
ครับ
ถ้าเฮาตัดเลนครับก็ตัดเลนนำละ เพื่อความมั่นใจเนาะ ถ้าเฮาสิพอสอสิตัดออกมาเนี่ยมันก็คือมันหลายแต่ว่าหกสี่มีแล้ว เรามีตั้งแต่สองสี่กับสองหก เว้นไว้ให้มันออก เพราะฉะนั้นก็พี่น้องเอาไปพิจารณาเอาครับ
จงไว้ให้มันออก
เพราะว่า ตัวเลขเนาะมันก็บ่มีผู้ใดฮู้
ครับ
พศก็บ่ได้ฮู้พวกทีมงานที่มาถ่ายก็บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดนะครับก็
เป็นแนวทางนะครับพี่น้อง
ครับเป็นแต่แนวทางหรือว่าทางช่องแต่ละช่องก็เป็นแต่สื่อกลางเนาะเป็นผู้นำเสนอ ส่วนพศก็เฮ็ดไปตามสูตร ถามว่าสูตรนี้เฮ็ดมาโดนปานใดโดนโดนคัก
ครับ
โดนคักอยู่ แต่ว่าหาลางเทื่อมันก็เข้าหาลางเทื่อมันก็หลุด เพราะฉะนั้นก็บอกพี่น้องเฮาไว้ก่อนว่าตัวเลขมันมีเข้ามีหลุดนะครับผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเฮาก็ได้
เป็นแค่แนวทาง
ครับ
ชอบจัดขัดผ่านเนาะพศ
ครับตามนี้ละ
ครับขอเบิ้งนะครับพศ
เบิ่งตัวเลขได้แล้วเนาะ
ครับเอาพี่น้อง
เอาเบิ่งเด้อครับ
นี่นะครับ เด่นศูนย์เด่นหกเด่นเจ็ดแต่ว่าหนักไปที่หกแม่นบ่ครับพศ
ครับนับไปที่หกอันนี้คือชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ
ตัวเลขแนวทางของสูตรลุงสอเด้อนี่
ครับ หกนี่เป็นพระเอก
หกเป็นพระเอก
ต้องมา
สูตรลุงสอ
คิดว่า
ครับ
ต้องมา
ครับ
เพราะว่าเจ้าของมักแล้วล่ะ
ครับ
ชอบจัดขัดผ่านเด้อเอฟ
ผู้ใดมีตัวเก่งๆก็จับมา
ซี
จับ
ประกบ
ครับประกบได้ครับเพราะมันเป็นเลขประกบนะครับ
ครับ อันนี้บ่แม่นเลขฝันนะครับ เลข
เป็นเลขคำนวณ
สูตร
สูตร
นะครับ ออกปุ๊บได้เลยซุ่มนี่
ครับ ออกปุ๊บได้ปั๊บ
ครับว่าแต่หูตัวมันออกมันสิได้ตัวเลขเลยถ้ามีเวลาก็เฮ็ดให้ทันทีนะครับ
ตัวเน้นตัวนะคือตัวขีดเส้นใต้บ่ครับ
ครับตัวขีดเส้นใต้ล่ะครับ
ตัวมักตัวชอบ
ตัวมักตัวชอบของพศ
ครับ
ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ นี่แหละ
สามตัวมีหางเดียว
สามตัวหางเดียว
ครับ
ชอบจัดขัดผ่านนะครับเอาครับ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่จักเปอร์เซ็นต์ครับพศ
ก็เพื่อน
เป็นล้านคือเพิ่นบ่
สำหรับตัว ตัวผู้เฮ็ดนี่จะเอาร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะงวดนี่คันว่าล้านย่ำไหนบ่มาเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ซะเนาะ
เอาร้อย เอา อ๋อครับ เอาพี่น้อง
อืม
เอาขอบคุณพศหลายๆครับ
ครับเอาให้โชคๆมันๆ
ครับ ขอบ
ขอบคุณค่ะ
เด้อพี่น้อง เอฟซี เฮาก็ได้ครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับ